สวัสดีครับตามที่มีข่าวลือว่าการแจกเงินเยียวยา สามพันห้าร้อย บาทตามโครงการเราชนะ จะแจกให้เฉพาะคนที่อยู่ในพื้นที่ ยี่สิบแปด จังหวัดพื้นที่ควบคุมสูงสุดหรือว่าพื้นที่สีแดงนั้น ข่าวล่าสุดยืนยันออกมาแล้วนะครับว่าภาครัฐนั้นจะแจกให้กับประชาชนทุกจังหวัดทั่วประเทศเลย ไม่ได้ให้เฉพาะ ยี่สิบแปด จังหวัดเท่านั้น ซึ่งตามเป้าหมายหลักนะครับก็มี สาม กลุ่มหลักที่จะได้รับเงินเยียวยา ก็คือกลุ่มอาชีพอิสระนะครับพ่อค้าแม่ขายรับจ้างทั่วไปต่างๆรวมถึงกลุ่มแรงงานนอกระบบนะครับที่ไม่มีหลักประกันความคุ้มครองหรือว่าไม่มีสิทธิความช่วยเหลือมากนัก และกลุ่มพี่น้องเกษตรกรนะครับสามกลุ่มหลักนี้จะได้รับสิทธิ์ในการรับเงินเยียวยา สามพันห้าร้อย บาทเป็นเวลาสองเดือนนะครับก็คือ เจ็ดพัน บาท ทีนี้ในสามกลุ่มนี้ก็ต้องมาคัดกรองคุณสมบัติอีกว่าใครจะได้รับเงินเยียวยาในส่วนนี้ ท่านไม่ต้องห่วงนะครับไม่ว่าท่านจะมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือไม่มีไม่ว่าท่านจะเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งหรือไม่ได้เข้าร่วม ไม่ว่าท่านจะเคยได้รับเงินเยียวยา ห้าพัน บาทเราไม่ทิ้งกันหรือไม่เคยได้รับมาก่อน ทุกคนมีสิทธิ์เข้ารับการคัดกรองที่จะได้รับเงินเยียวยา สามพันห้าร้อย บาทนี้เช่นเดียวกัน รวมถึงพี่น้องเกษตรกรด้วย นะครับก็ต้องไปดูความเหมาะสม ทีนี้บางท่านเนี่ยอาจจะเคยมี ข้อมูลพื้นฐานกับทางหน่วยงานภาครัฐอยู่แล้ว อย่างเช่นผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐผู้ที่ ใช้สิทธิ์คนละครึ่งนะครับสองกลุ่มนี้เนี่ยท่านอาจจะไม่ต้องไปลงทะเบียนใหม่แต่ก็ต้องเข้าสู่กระบวนการคัดกรองว่าท่าน ควรจะได้รับเงินในส่วนนี้หรือเปล่า แต่ข่าวล่าสุดเนี่ยในส่วนของคนที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนนั้นน่าจะได้รับทุกคนเลยนะครับเพราะว่าเป็นผู้ที่มีรายได้น้อยแล้วก็ผ่านเกณฑ์ในการตรวจสอบมาแล้วในตอนที่ลงทะเบียนทำบัตรครั้งแรก และในส่วนของพี่น้องเกษตรกรนะครับซึ่งปีที่แล้วก็มีเงินเยียวยาจากทางกระทรวงเกษตรนะครับ ห้าพัน บาท สาม เดือนแต่ว่าข้อมูลจากทางกระทรวงเกษตรนั้นยังไม่ได้เชื่อมโยงกับฐานข้อมูลกระทรวงการคลังเพราะฉะนั้นท่านมีสิทธิ์รับเงินเยียวยาแต่อาจจะต้องลงทะเบียนใหม่ผ่านทางระบบออนไลน์นะครับท่านอาจจะให้ลูกหลานหรือว่าให้ญาติพี่น้องลงทะเบียนให้ก็ได้นะครับซึ่งทางกระทรวงการคลังก็ยืนยันแล้วว่าการลงทะเบียนรับเงินเยียวยา สามพันห้าร้อย บาทนี้จะมีความสะดวกและรวดเร็วนะครับคือลงทะเบียนง่ายกว่าการลงทะเบียนก่อนหน้านี้ที่ผ่านมานะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนสบายใจได้นะครับซึ่งรายละเอียดทั้งหมดแบบชัดเจน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็จะนำเข้าสู่ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีในวันอังคารหน้านะครับก็คือวันอังคารที่ สิบเก้า มกราคม หกสี่ นี้โดยเบื้องต้นเนี่ยก็มีการประเมินกันว่าผู้ที่จะได้รับสิทธิ์เงินเยียวยา สามพันห้าร้อย บาทนี้นะครับก็น่าจะมีประมาณ สามสิบ ล้านคนครับ